กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติและท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ ผมนายชลิตแก้วจินดาสมาชิกวุฒิสภา ผมมีข้อสงสัยเล็กๆนิดเดียวนะ ในมาตราห้า วงเล็บหนึ่ง ที่บอกว่าให้หอการค้าไปประกอบวิสาหกิจ โดย เข้าดำเนินการในการประกอบวิสาหกิจของสมาชิกหรือการมีส่วน ถือหุ้นเป็นหุ้นส่วนหรือร่วมทุน ในการประกอบวิสาหกิจกับบุคคลใดๆ ทั้งนี้ไม่รวมถึงการถือหุ้นที่มีผู้บริจาค หรือมอบให้แก่ หอการค้า เนื่องจากหอการค้าเนี่ยเป็น องค์กรไม่หวังผลกำไรนะครับเป็นองค์กรสาธารณะ ทีนี้การเข้าร่วมทุน ในการประกอบวิสาหกิจ วิสาหกิจนี้ก็คือ การประกอบกิจการขนาดใหญ่ ที่มีความยุ่งยากซับซ้อน หรือเสี่ยงต่อการขาดทุน หรือล้มละลายนะครับ ทีนี้หอการค้า ก็เป็นองค์กรนิติบัญญัติที่มีอยู่ทั่วไปตามจังหวัดต่างๆการเข้าไปเสี่ยง ในการประกอบวิสาหกิจด้วยการ ลงทุนถือหุ้นอะไรอย่างเนี้ย นี่ก็เป็นการหวังผลกำไรอย่างหนึ่ง จึงสงสัยว่าการกระทำเช่นนี้ของหอการค้าต่างๆเนี่ย มันจะถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของ การเป็นองค์กรสาธารณะ ที่ไม่หวังผลกำไร ใช่หรือไม่ แล้วอีกประเด็นหนึ่ง อัตราสูงสุดของค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ย ในการจดทะเบียนนิติบุคคล ของ การค้าธรรมดาในค่าธรรมเนียมเขาก็เป็น ก็ยังคงปกติ แล้วก็มีการส่งเสริม โดยลดค่าธรรมเนียมต่างๆแล้วทำไมการ จดทะเบียนของหอการค้าใบอนุญาตต่างๆเนี่ย มันจึงได้เพิ่มขึ้น อย่างใบอนุญาตหอการค้า ฉบับละ สองพัน บาทนะแต่เดิมค่าจดทะเบียนทั่วไปนี่มัน ห้าร้อยบาท ใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะ นี่เขาบ่นมานะ ว่าทำไมต้องอย่างนั้น แล้วก็ ก็จะลดให้ไม่ได้หรอเพราะว่าการจดทะเบียนต่างๆเหล่านี้ วิธีวิธีการจดทะเบียนมันก็ ส่งด้วยอิเล็กทรอนิกส์การทำต่างๆก็ ก็ง่ายขึ้น แล้วก็ ใบอนุญาต ต่างๆเนี่ยและค่าค่าคัดเอกสาร รับรองเนี่ย จากเดิมเนี่ยค่าคัดเอกสารจากที่ปริ้นเอกสารมานะ แล้วให้ไปรับรองเนี่ยแต่เดิมก็คิด แค่ห้าสิบบาท แล้วก็เปลี่ยนเป็นค่า รับรองเอกสารเนี่ยเป็นสองร้อยบาท คือถ้ามันเป็นสี่เท่าอย่างนี้ ทีนี้ก็ผมก็ไม่สงสัยละ แต่อันนี้หลักเกณฑ์วิธีคิดเนี่ย คิดยังไงเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ว่า มันจะต้อง อย่างนี้ถึงจะพอดี คิดจากค่าแรงอะไรนะก็จะต้องมีอ้างอิงอยู่นิดหน่อยนะ ก็ก็สงสัยเล็กๆนิดนิดเดียวนะครับ ก็ขอบพระคุณ ท่านประธานแล้วก็ท่านรัฐมนตรี ที่กรุณาช่วย มาตอบคำถามให้หายข้องใจ คือทางผมหายข้องใจแต่คนที่ถามมาจากทางบ้านเนี่ย เขายังข้องใจอยู่ครับขอบพระคุณครับ